โอ้เพียง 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 โอ้เพียงโอ้เพียง
ใช่เขาเห็นอย่างนั้นหน่อย
แล้วบอกใครล่ะ ไม่มี แต่ตัวแค่เฉพาะอันนี้ก็ได้อ่ะ
ๆไม่ให้เล่นกับน้อง
ไม่ต่อฟังเพลงจะปวดหัว
<laughs> กินยา
เฮ้อ
เอาปวดหูต้องกินยา
แต่ไม่ได้ปวดหัวจริงจะปวดหัวปลอมแก
อ้าว
หลอกเล่นหลอกเล่น
มันจะเรียกรถวีวอไหม
หลอกเล่นหลอกเล่นหลอกเล่น
อืมหยอกเล่นทำไม มามีเอาจริงนะไม่เรียกรถวีวอมาเอารถตุนไปเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มามีไปหาที่โรงพยาบาลไปนอนอยู่โรงพยาบาลคืนนึง
ไม่
จริง
ไม่เอา
จริงสบายนะมีแอร์ด้วยนะที่โรงพยาบาล
ชอบเอง นะ เฮ้ยเดี๋ยวก็มา มันโอมเพียง เออเพียง โอมเพียง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมือพี่จะไม่มือพี่จะสะอาดแล้ว ไม่บางมือก็ได้
แหม น้องไม่แย่หรอก
เออเพียง เพียง เออเพียง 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 เอ้าเขาบอกหัวเราะ โอ้เพียง หัวเราะแล้ว ตัวตัวน่ะ อยาก ตัว อันนี้อ่ะ
หืม แบบแบบแบบ
มามีมามีเปิดให้ดูหน่อยอ่ะ
แบบแบบแบบ
เปิดให้ดูหน่อย
แบบแบบแบบ
มามีกดเลขไหนอ่ะ
ไม่กดหรอกลูกเล่นกับน้อง
อืม
ข้าวก็ยังไม่กินไปกินข้าวปะปะกินข้าว